เล่น Pop It สมองถึงไม่พัฒนาสักทีโดมา Pop It ของอาร์ตมาดูนี้
โอ้อย่างใหญ่เลยอะ ดูของเราดิ กดแป๊บเดียวก็หมดแล้วโด ขอเล่นหน่อยดิ
เฮ้ย
เออ อะไรอะ
อย่าเอามือมาแตะสกปรกล้างมือยังไม่รู้เนี่ย
เออ
เอ้าถ้าจะเล่นต้องล้างมือก่อนไปมือมา
เออ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้างมือเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อาร์ตเล่นอะไรเลอะเทอะอย่างนี้เนี่ยเปียกไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เออคือว่า
ใช่ครับพี่ชาร์ป ผมเห็นมันดิบเจอแอลกอฮอล์ได้จนหมดเลยครับดูดิ
เฮ้ย
หมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่นะพี่
ทำไมสิ้นเปลืองอย่างนี้โด ใช้ให้มันคุ้มซะ
ได้ครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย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 
โด ทำได้อยู่ครับ
อ๋อผมกำลังเล่น Pop It อยู่ครับ
อืมดีมากเสริมสมาธิเนาะอืม
ครับ
หึ กินอะไรอ่ะหึหึเฮ้ยแมงอะไรเนี่ย
เออ
อ๋อ อันนี้มันคือตั๊กแตนสัตว์เลี้ยงของอาร์ตครับอาร์ตบอกว่าอาร์ตอยากเลี้ยงสัตว์นะครับอาร์ตก็เลือกมาข้างนอกแล้วไปจับตั๊กแตนมาครับ แต่ผมอ่ะก็ห้ามมันนะผมบอกว่าพี่ชาร์ปอ่ะอาจจะด่าแต่มันก็ไม่สนใจครับมันบอกว่าพี่ชาร์ปอ่ะไม่เห็นหรอกอย่างเงี้ย
เฮ้ย อาร์ตเอาไปปล่อยเดี๋ยวนี้ ไป
เออ
เร็ว
ครับครับ อืมเออ
เป็นอะไร
สมหน้าโดนตั๊กแตนต่อยดิ
อย่างเงี้ยแหละเล่น Pop It สมองถึงไม่พัฒนาสักที
ใช่ครับผมบอกแล้วว่าผมจะไม่เล่น Pop It อะแต่อาร์ตก็มาคับผมเล่นอยู่นั่นแหละ
แบบนี้ต้องทดสอบ ไอ คิว หน่อยซะแล้ว รออยู่นี่นะ เล่นแต่ Pop It แบบนี้สมองถึงไม่มีพัฒนาการไงพี่เห็นทีพี่จะต้องทดสอบ ไอ คิว ทั้งสองคนซะแล้วถ้าใครตอบผิดต้องโดนกระบองอันนี้ เอาไปยืนตรงนี้ คำถามข้อที่หนึ่ง อะไรอย่างกับประวัน
พ่อประวานครับ
ถูกต้อง อะไรอย่างกับพ่อประวัน
เออ เออ
ประยุทธ์ครับประยุทธ์ครับ
เฮ้ยอย่าไปพูดถึงเอาเอาเอา
โอเคนะจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึงสิ
คำถามที่สอง จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยชอช้าง
เชียงใหม่
เชียงราย
ชลบุรี
ชัยภูมิ
ชัยนาท
เชียงตุงเชียงตุง
นั่นของมามามา เชียงรายก็ไม่เอา
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เมียพี่ชาบอ่ะเขาไปมีสามีใหม่ที่เชียงรายนู่นแกก็ยังไปตอกย้ำเขาอีก
คำถามที่สามสัตว์อะไรมีหกขา
ด้วง
ต่อ
พึ่ง
ลงเอว
ไดโนเสาร์สามตัวครับไดโนเสาร์สามตัวครับ
อืมเฮ้ย ข้อที่สี่ สัตว์ชนิดนี้ คือตัวอะไร
ปิกาจู ปิกาจูครับ
ถูกครับ
ผมยังไม่ตอบเลยอ่ะพี่
ตอบช้า คำถามที่ห้ามันเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะส่วนคนที่ตอบผิดจะโดนทำโทษเบิ้ลถึงห้าครั้งแต่สามารถตอบได้เลยนะ ไม่ต้องรอคิวกันแล้วคำถามมีอยู่ว่า เสียงที่ฟังอยู่ ต่อไปนี้ คืออะไร
ไก่ไก่ครับเลย เราผิดได้ไงพี่ก็กระทะกระทะก็คือไก่อ่ะ
แต่มันผิด
ผมขอตอบครับ มันคือเสียงพี่ชาติ
ถูก เก่งมากเลย สำหรับรางวัลผู้ชนะที่ให้สิทธิพิเศษลงโทษผู้แพ้ได้ อ๋อเป็นแบบนี้ไงเรื่อง Pop It เห็นที่พี่ต้องทำลาย Pop It ของอาร์ตแล้วโยครับไปเอา Pop It ของอาร์ตมาดูนี้
ได้ครับ นี่ครับพี่เช้า ดูดิมีเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ซื้อมาใหม่ด้วยยังไม่ได้แกะเลย
สิ้นเปลืองมาก
ของผมอ่ะ
อุ้ย
เอามาดิ
ครับ
โด ตามพี่มา
ครับผม อย่าจับ
ผมเพิ่งซื้อมาพี่ พี่ชา
เร็วๆพี่ชาเร็วๆ
พี่ชา พี่ชา
เร็วๆครับ
เอาตรงนี้แหละ
เฮ้ยพี่ชา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่เฉย เฮ้ย
พี่ชา
ดูสิมองดูสิ
ไป พี่ชา
ไปโอ้ไปเถอะ
เอาเหรอ
ไป
ไป
ผมผิดเล่นไม่ได้แล้ว คนอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานอะ ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ